จบ <laughs> อะไรเนี่ยกอดกันอยู่นี่คืออะไรเนี่ย ฮะ <laughs> อ๋อโอเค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 เสี่ยวเสี่ยวเขาเรียกเสี่ยวคนอีสานเขาเรียกเสี่ยวค่ะท่านผู้ชม ขบวนสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม วันนี้ มีรถดับเพลิงหนึ่งคัน สนุกสนานกัน สุดยอดเลยมาก สแตนบายโดยรถดับเพลิงหนึ่งคันค่ะท่านผู้ชม สุดยอดมากค่ะท่านผู้ชม บ้านเราวันนี้ ชม
ค่อยไปเบิดเลย
ฮะ
ถ้ามาค่อยไปเบิด
ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เนาะ สนุกสนานเนาะ วัยรุ่นบ้านเรา เสื้อดำหลานชายอะท่านผู้ชม สงกรานต์บ้านเราปีนี้ก็เนาะ สนุกสนานกันมากเลย ปี 2567
ครับ ขออภัยครับ ขออภัย คั่นรายการจักหน่อยครับ คั่นรายการจักหน่อย คั่นรายการจักหน่อยนะครับเด้อเนาะ